กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของทางช่องเจ๊ตู่พารวยเนาะค่ะเนาะ วันนี้เดินทางมาที่ผีลานตมเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เดินทางมาทำคลิปหรือว่ามาหาแนวทางกับอาจารย์น้อยจอมขมังเวทเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์น้อยจอมขมังเวทเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางมาเป็นเพื่อนกันเนาะค่ะเนาะ จ้ะ อ้าว นี่ โอ้ ยัง ขออนุญาตเพิ่นแล้วว่าติอาจารย์
ครับ ครับ ใช่ครับ
เป็นวัดร้าง
เป็นวัดร้างหม่องนี้ก็คนอยู่บ่ได้ครับ วัดหม่องนี้
อ๋อ จุดนี้
ครับ คือพระอยู่บ่ได้ พระอยู่กับพระเสีย มรณภาพครับ
ค่ะ
ครับ ก็ได้ปล่อยเป็นร้าง ก็ได้เอิ้นว่าเป็นลานตม
เป็นลานตม
อ๋อ เป็นภูมิเดียวกันบ่ค่ะ
ภูมิเดียวกันครับ
เพราะว่าเดี๋ยวไปฝั่งนั่นเนี่ย ครับ จะเป็นมีพระพุทธรูป
ถนนตัดผ่า
อ๋อ
เวลาภูมิเพิ่นย่างมาเนาะ บ้านเฮาเอิ้นผีเนาะครับเนาะคนสิย่างรอถนนนะครับ
ค่ะ
ย่างมาเจอกันอยู่หม่องสี่แยกนี่ครับ มันก็ได้เป็นแผ่นดินฮ้อนหม่องนี้ครับ ครับ พระก็ได้อยู่บ่ได้ครับ
คือว่าอันแผ่นดินฮ้อนบ่จ้ะ
ครับ พระก็ได้อยู่บ่ได้ แบบว่ามันเป็นคล้ายๆว่ามันสี่แยก สี่แยกกลางป่าช้าหนึ่งกับสี่แยกอยู่วัดหนึ่งครับ
ทางเที่ยวเพิ่นเนาะ
ครับ
เป็นป่าช้า
แล้วก็ประตูโค้งตรงกับไปประตูโบสถ์มันก็อยู่บ่ได้คือกันครับ ครับ ก็ส่วนมากมันจะเป็นแบบนั้นมาเนาะครับ เป็นตำรามาแบบนั้น
ค่ะ แต่เรื่องโชคลาภของอันอ้ายบุญมีกับย่างาแม่นบ่ค่ะ
ครับ
แต่กี้ได้ยินว่าให้เป็นล้านเลยแม่นบ่ค่ะ มีคนถูกเป็นล้าน
บ่เป็นหลักร้อยล้านบ่ครับ
โอ้
ร้อยล้าน
สมัยทักษิณ สมัยทักษิณ พ่อใหญ่โกยครับ อาจารย์โกย สมัยนั้นครับ เพราะมันถืกหน่อยๆนะครับ สมัยนั้น ถืกอยู่หกเจ็ดงวดต่อกันนะครับ ต่อมาเนี่ยคนก็ได้อยู่ อันใดบ่ถึงนั่นครับ ต่อมา อาจารย์มาออกอยู่นี่ ไอ้มนตการมาก็ถืกได้ตอนนั้น
แม่นจ้ะ
ถืกมัน 76 บ่ครับตอนนั้นเนาะ
ครับ แม่น
ถืก 76 สองตัว
โอ้ย FC ก็หัวเสียบ
มาครับ มันทำนำโชคก็เอาเรื่อยอยู่ 16 ก็ถืกครับ 62 ก็ถืกครับ
ประวัตินี่เป็นจังไดก็จ้า อันทางเดี๋ยวข้าเพิ่งมาเลย
วัดหม่องนี้ วัดหม่องนี้บ่ครับ เป็นมันแบบว่าภูมิเพิ่นคักวันตัวครับ ก็บ่กล้าเว้าไปหลายเนาะครับเนาะ คันสิเว้าว่านั่นก็ภูมิแข็งตัวครับ หม่องนี้แข็ง ว่าแข็งสุดๆพุ่นนะครับ
ภูมิอยู่นี่เนาะจ้ะ
ครับ อยู่นี่ครับ
แต่ว่าเรื่องให้โชคนี่ให้โชคมาถูกหลายคักเนาะจ้ะ
ให้โชคถูกหลายคัก อยู่นี่เพิ่นบ่อยากให้โชคใหญ่ อยู่นี่ครับ โชคใหญ่บ่อยากแตกหรูครับ อยู่นี่ครับ
ได้ยินว่ารางวัลที่หนึ่ง ครับ ก็ได้หลาย
เคยได้ครับ รางวัลที่หนึ่งก็เคยมีคนถืกครับ สมัยทักษิณน่ะโด่งดังคักครับอยู่นี่ครับเป็นประวัติเลยครับอยู่นี่ครับ
ที่ว่ามีรถแห่มีนางรำมา
ครับครับ
แต่มื้อนี้อาจารย์ก็จะมาทำพิธีขอโชค
ครับมื้อนี้มาทำพิธีขอโชคขอลาภครับให้พี่น้อง FC ครับมื้อนี้ครับ
ค่ะ
ก็ได้โทรบอกเจ๊ตังนะครับ
ค่ะพอดีทีมงานเนาะค่ะ
ครับ ครับพอดีมาทีมงานอยู่พอดีซั่นก็เหมาะเลยซั่นตามทีมงานบ่ทันได้กลับซั่นครับ
มื้อนี้อาจารย์จะทำพิธีแบบใดค่ะ
เฮ็ดเป็นขันน้ำมนต์คือเก่าครับยังไม่ทาโดนครับ
ค่ะขันน้ำมนต์
ครับครับ อาจารย์ก็เฮ็ดได้หลายอย่างอยู่ถ้านั่งก็บ่ฮู้ว่ามันสิได้เวลาใดเนาะครับเนาะเพราะจิตเฮาสิว่างตอนนี้ก็บ่ฮู้จังซี่แหมครับ
ค่ะ
แต่น้ำมนต์นี่มันแล้วง่ายครับ
ค่ะ
ครับ อาจารย์
มื้อนี้เอาอิหยังมาทำพิธีขอค่ะ
มื้อนี้อาจารย์เอามา3เหรียญครับ
เหรียญละโตบ่ครับอาจารย์
ว่า ครับเอาปากห่อครับเหรียญปากห่อของแท้ครับ ปากห่อนี่จะขอหลักหน่วยครับ
ค่ะปากฮอดแต่ขอหลักหน่วย
ครับ ครับเก้าเหลี่ยมของหลวงปู่ฝันนี่จะขอหลักสิบครับ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ รัชกาลที่5นั่น สภากาชาดไทยนี่ขอหลักร้อยครับ
ค่ะ
ครับ
สามโตเนาะค่ะเนาะ
ครับสั่งในวังครับเดี๋ยวนี้ครับ
ค่ะ
เพราะท่านได้เคยขอจากเทื่อครับ แต่ว่าตัวนี้เคยได้ครับเคยถือตัวนี้ก็เคยถือครับ เคยถือขวาอยู่นี่ล่ะ ถือ76ครับ
ค่ะอ๋องวด76นั่นเนาะค่ะ
ครับงวด76 นั่นครับ อาจารย์มันบ่ได้ไปหาเหรียญ มันจ่อกันก็ได้ เหรียญนี่แหละ
ค่ะค่ะ
พร้อมบ่ครับอาจารย์พร้อมแล้ว
ค่ะ
พร้อมแล้วค่
พร้อมแล้วจ้า
ครับครับ
ะ พี่น้อง
เรียบร้อยหมดแล้วบ่คะอาจารย์
ครับเรียบร้อยพอแล้วครับเพิ่นถาแล้วเพิ่นอาจารย์แต่งเลี้ยงเพิ่นจะมาฮอดนะครับ
อืม
เรียกว่าสังกะสีดังเฮือรวดครับ
โอ
โอ้
้
อาจารย์อยู่ผู้เดียว
ว่าอยู่พูดเดียวจะได้กับบ่เรียนเนาะ
จนสังกะสีดังเห่อเลยบ่ค่ะ
คันเพิ่นมาดีใจอาจารย์
ดังเพ้อว่าซั่นอาจารย์ว่า
ไปทางนั้นนับก็ได้ครับคันบ่เห็นข้างหน้าครับไปได้ครับ
ไปทางพุ่นน้ำก็ได้เด้อค่ะ
มาพี่
ไปฝั่งนู้นได้ค่ะ
เจ้าจะเห็นข้างหน้าครับเจ้าจะเห็นตัวเลขครับ
จังสิเห็นข้างหน้า
เพราะว่า
ครับ
เพิ่นจะเฮ็ดพิธีอยู่นี่เดี๋ยวมันจะไม่เห็น
ครับ เพราะว่าอาจารย์จะหันไปทางตะวันออก
โอ้เพิ่น
พอดีทางนั้นนะครับไปทางกว้าง
ให้เพิ่นเข้าทางนั้นบ่ครับ
ครับเพิ่นเขาทางนี้ครับเพิ่นมานี่
เพิ่นสิเข้ามาเขียนห้อมนี่
ครับ ครับเพิ่นยืนเพิ่
พี่มาพี่นิ้วนิ้วนิ้วพี่
นยืนอยู่เพิ่นก็ได้นะครับเพิ่นเขียนครับ
คุณแม่อ้อมไปพุ่น
มาพี่ทางพุ่นเพิ่นสิเข้ามาเขียน
เอาว่างๆเด้อครับเด้อ นี่ครับ
เนาะพี่น้อง FC คอยเบิ่งเนาะค่ะเนาะ โตขันน้ำมนต์อาจารย์น้อยนี่เพิ่นจะบ่ได้เอามือจับเทียนเลยเด้อ จะเป็นปู่ลานตมเป็นผู้เขียนให้เนาะค่ะ
ขอโทษเด้อปูเด้อ
นี่อาจารย์เอาพระมุนีรุ่นแรกมาเป็นประธานครับ มาเตรียมไว้แล้วครับเนาะ เตรียมไว้ครับ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
ครับอาจารย์
ตอนนี้เราอยู่ที่ลานตมนะคะท่านผู้ชม
เอามองได้เนาะที่เห็นแบบ
ข้างหน้าดีครับ
ที่ว่าครับ
ค่ะ
เอาเป็นตัวอาราบิกตัวสากลเนาะครับเนาะ
พากันไปขึ้นไปอยู่ทั้ง
เขียนแนวง่ายครับ
ครับ
รถไปแม่เอาขึ้นไปทั้งรถมันหลายแม่ไปเปิดเอาจ้ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ลานตมนะคะท่านผู้ชมเนาะอ่ะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อน เด้อพี่น้องคะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกาสังโฆ สังฆังนะมามิ จารัญชังสาเสนังสาพันธุงนารินทาง ปริตนุภาโวสทารักขตุติ ปริตวานะเมตังสเมตตาภาทันตา อวิกาชิตสกิตตาปริตังทานันตุ สัพเพกาเมจรูเป
ยืนบัง
สิริสิขราตาเต
แม่นยืนบัง
จันตาริเชวิมาเน ทีเปรัตเทจักคาเมตรุวนาคาหาเนเชหาวัตถุมหิเชเต ภุมมาจายันตุเทวาชรธรวิส
รถแม่คน ไม่ใช่ ก็ต้องยืนบังหาเพิ่น
เม ยัคขคันทัพพนาคา
ว่าครั้งนี้ก็ได้ครั้งนั้นก็ได้
ติทันตาสันติเจยังมุนิวรวัจจะนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนการโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนการโรอายัมปทันตา ธัมมัสสวนการโร อายัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาเด้อบัด เจ้าปู่เจ้าบุญมีศรีล้านสมยางาเอ้ยฤาษีมาพร้อมกับกันไปเด้ออิ่มน้ำสำราญนะบัด เตรียมเลขสามตัวไว้ผู้ขาเรียบร้อยแล้วถือเปิดทั้งสามตัวกันว่า เมื่อประจำที่1 พฤศจิกายนพ.ศ. 2566ครับ ผู้ขาขอจากหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเด้อเอาเป็นตัวระวิกตัวสากล
แสงไฟ แสงไฟ ไปบอกครับ
หลักหน่วยเด้อไอ้มีสีด้านตมยางงาเด้อ เอามีสีด้านตมเขามาแล้วเราเขียนก่อนครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระสุโอชาตังนะมหาอุปสังกิตาสุปตาวตุลาตุตุลาตันตุรามาตุรารุกิลาบุปตาการาปัสสุตังมหาอุ พุทธสังกิตาสุปตาวตุลาตุตุลาตันตุรามาตุรารุกิลาบุปตาการาปัสสุโอชาตังมหาอุพุทธสังกิตาสุปตาวตุลาตุตุลาตันตุรามาตุรารุกิลาบุปตาการาปัสสุโอชาตังมหาอุ พุทธสังกิตาสุปตาวตุลาตุตุลาตันตุรามาตุรารุกิลา ปัสสุโอชาตังมหาอุพุทธสังกิตาสุปตาวตุลา ครับ
รักหน่อยบ่อาจารย์
ครับ รับรองเด้อหลวงตาเด้อขอพรที่กับหลวงตาเด้อ นะโมศักดิ์สิทธิ์เด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มันถึงน้ำบ่
ยังได้มาเลย บ่มีผู้จับเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งปลา เบิ่งตัวหนังสือ งามเลย
เขียนตัวย่อตัวเนาะ ถึงสามตัวตัวย่อเนาะ
หลักร้อยหลักสิบได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
หามือเหรียญที่อ้ายเลือก เหรียญสุดท้าย
หลักร้อยเด้อ
ลองหา
หลักร้อยบ่แม่น
ลองหา
นี่หลักร้อยเหรอ หลักร้อย หลักร้อย จะฝาก FC สิดา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผู้ใดมาเนาะ คือสีเขียวเนาะวันนี้เนาะ ชัดเจน ชัดเจนให้ผู้ขาเด้อ ครับร้อยเรียบร้อยแล้วครับครับ
นี่คือหลักร้อยนะคะ เอา
รอเที่ยงเย็นแป๊บนึงนะครับ
คือเขียนงามแท้ค่ะ
ครับ
หน่วยสิบร้อยครบบ่ค่ะอาจารย์
หลักหน่วยเป็นตัวหยังอาจารย์
อาจารย์ว่าสองตัวนี้มันคนละตัวอยู่ มันเป็นเลข7ครับตัวนี้เป็นเลข6ครับ
หกคือเจ็ดค่ะ
ว่าเป็น6กับเลข9ครับ6กับเลข9ครับ เป็น6กับเลข9
ตัวกลางนะแม่นบ่ค่ะ
ครับ ตัวกลางเป็น6ครับตัวนี้เป็น9ครับตัวนี้ ตัวหน้าเป็น1ครับ
อ๋อ 961
169
ครับ1
169
169แต่ว่า
หน่วยสิบ
อันนี้หลักร้อยเด้
อาจารย์เลี้ยงมาถึง
อันนี้หลักร้อย 961
อาจารย์เลี้ยง อาจารย์เลี้ยงมาถึง
เอออาจารย์เราเรียกมาถึง
อ๋อ
โอ้ โอ้แล้วเอาแล้วหนึ่งเป็นหลักร้อย
ได้กี่โมง
ก็เราก็สลับอยู่ในนั้นก็ได้เนาะ
ครับ
จะรับในหันละ
อันนี้หลักร้อยตัวสุดท้ายแล้วว่า
อืมเพราะว่าตัวสุดท้ายหลัก
ก็วางสั่นล่ะ
อาจารย์กะหลักร้อย
ร้อย
เอาคือเฮ็ดจั่งซั้นบัดนี้อาจารย์ มันเป็นทางใดน้อโอเค
เพิ่นบ่ทันได้ไปอยู่ได้เพิ่นบ่ทันได้ไปเจออาจารย์อยู่
อ๋อเพิ่นยังบ่ไปบ่ค่ะ
เอาเพิ่
ครับบ่ทันได้ไปเจออาจารย์
169
เบอร์
อ๋อเราก็เลย
นว่าจั่งใดล่ะอาจารย์
169 961มันบอก
ถามเพิ่นชัดๆดูตัวใด
ชัดๆเด้อปู่เด้อลูกหลานปึกหนาเถอะเด้
เพิ่นให้ตัวใดน้อ
เพิ่นก็
ว่ากันเขียนรับเลย
ในความรู้สึกของอาจารย์เพิ่นก็ว่า
ท่านเขียนรับเลย
916นี่นะครับ
916
น่ะ
ครับ
ถืออยู่หรอก
อาจารย์
ถือกอ
ถืออยู่
บอกว่าเป็น
ยู่
916นี่นะครับ
916นะคะท่านผู้ชม
ตัวนี้ก็ปีนขึ้นที่ซะ
916 169เอาลอง
อ๋อ ปีนขึ้นที่ซะ
อ๋อ
ถือก็แล้ว
มันก็ปีนได้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับปีนได้
แต่ว่าเราก็หมุนไปหมุนมาเนาะค่ะ
ครับ
เห็นอาจารย์ว่าอิหยังก็ค่ะว่าอิหยังเสียวเขียวๆ
คือเขียวมาเขียนครับ มาที่เขียวแล้วก็เป็นสีแดงคือเก่าครับมาที่แรกเขียวเหงาเลยครับ
อืม
เพราะว่าเพิ่นมีพญานาคบ่อาจารย์ว่ามาเขียวเหงาเลยเห็นอยู่บ่ครับ ชัดเจนป่ะ แต่ว่ารอหาเพิ่นเขียนย่อๆออกสินะครับ ตัวรอหานะครับ เพิ่นจะบ่ค่อยเขียนตัวใหญ่ตัวโม่งครับ
เพิ่นสิเขียนย่อๆให้แม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับเพิ่นจะเขียนย่อๆ
ใจเขียนแล้วเอาตัวเลขมาว่างน้ำหนาอาจารย์เมืองกันนะ
สรุป 916แม่นบ่ค่ะ
ครับ916ครับ
พญานาคสีเขียวติค่ะ
ครับพญาสีเขียวผมว่าพญานาคนะอาจารย์ว่าพญานาค
อันองค์ปู่พญานาคนี่เขียนตัวใดค่ะอาจารย์
ทะเบียน
เขียนเลขเก้านะครับ
เลขเก้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
โอ้
เลขหนึ่งเนี่ยไอ้มีซื้อละตรงเขียนครับเลขหนึ่งกับเลขหกครับ
โอ้ขอขนชิงลูก
ครับเพิ่นมาเขียนก้อนหมูเลยมายืนอยู่นี่ครับ มาก้อนหมูเลย
ขนชิงข่อยลูกแห้ง
อ้ายบุญมีมาเขียนให้ก่อนแม่นบ่ค่ะ
ครับไอ้มีมายืนอยู่มุมนี้ครับหมู่เก้านี่ครับ
เอา สาธุสาธุเนาะค่ะเนาะคันแม่นองค์ปู่องค์ย่าตามมาอีหลีกะให้
แต่ว่าสีเขียวนี่อยู่เขียนข้างบนนะครับ
เพิ่นแตกเลยเนาะ
สีเขียวครับ
โอ้
เหย้าได้อยู่ข้างบนนี่ครับอยู่
จ้า
บริเวณนี้ครับ
อืม
แสงไงได้ซ้ำขันเด้ครับ
โอ้มีแต่สายนาคมาพญานาคก็เลยตามมาเนาะ
เขียวครับ งามเลย ครับ
อืม
มีแต่สายองค์ปู่
ก็พญานาคอยู่กับพญานาค พญานาคก็มีครับ
เอาบัดที่นี่
นี่องค์อยู่นี่ก็มีเนาะ
คักบ่บัดที่นี่เนาะ
อาจารย์
ตัวเลขนะ
อ่ะ
ลงให้แล้วนะครับ
คะท่านผู้ชม
ครับ
น้องเกน้องเอามาวางไว้จักบาทเนี่ยเอาอันอาจารย์เอาวางไว้ให้ ทีมงานเนี่ยค่ะโอ้นั่นเด้อพี่น้องเด้อบัดที่นี่
นะพี่น้องคะ
169
เอา
ซูมให้
ตัวเลขนะคะ
เบอร์โทรอาจารย์แซมเนี่ยเอาหามีคน สงสัยยังหาเขาโทร
เขียนเบอร์โทรลงให้
โท
มาถาม
อาจารย์นะคะ
รโทรโทรให้เล่าเนี่ยโอ้อันเขียนให้เล่าเนี่ย
เขียนเบอร์โทรใส่แน่
โทร
หา
เผื่อมี
ให้เล่า
มีคน
คนนั่นอยากสอบถามอีหยังอาจารย์
ครับ จะสอบถามมันยังครับ
เรื่องการที่ว่าทำพิธีอหย่างแน่เนาะอาจารย์เนาะ
ศูนย์ เขาจะว่าโทรมาประจำนะครับ
เพื่อเราฝันเราหยังสินะพี่น้อง
ศูนย์หยังค่ะ
ศูนย์
097
เดี๋ยวเขียนเบอร์โทรก่อน097
ลงท้ายด้วย 450
995
995
0450
0450
ครับ
เขียนชื่อแล้วนำแน่
อ
อาจารย์น้อย
อาจารย์น้อย
จอมขมังเวทย์
อาจารย์น้อยจอม
จอมขมัง
ครับ
ขมังเวท
เวท
ครับ
เอาพี่น้อง FC พิจารณาเด้อ
รอดูตัวเลขนะคะว่าตัวเลขของอาจารย์น้อยนะคะที่ขอจากอ้ายบุญมีผีลานตมนะคะ วันนี้นะคะจะได้เป็นตัวไหนนะคะใครเข้ามาแคปหน้าจอได้เลยนะ
โทรเอาก็ได้ดอกให้ FC เพิ่นพิจารณาเอา
ให้เพิ่นพิจารณาเอา
คะ
ครับ
ตัวเลขก็ได้
พี่น้องคะนะคะตัวเลขได้มาแล้วค่ะ ใครเข้ามาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะ
แคปหน้าจอได้เลยนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับ
นี่อย่างอาจารย์ลานตมบอก เขียน
น้องบ่รู้
น้องบ่รู้ว่าเป็นหยังค่ะ
โมเมนอาจารย์เด้อพี่น้องพี่น้องเด้อขออนุญาตบอกเดี๋ยว FC เข้าใจผิด
อาจารย์น้อยจอมขมังเวททำพิธีที่
ที่
ค่ะ
อ้ายบุญมีผีลานตมเนาะ
ผี อ้ายบุญมี
คืออันอ้ายบุญมีนั่นล่ะคือล้านตมหั่นล่ะค่ะพี่น้องพอดีว่าเจน้องเพิ่นเขียนผิด
อันนี้เขียน ไอ้เขียนเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เป็นผีครับผี
ก็เป็นอาจารย์
ผีลานตม
เป็นผี
เพิ่นเป็นอาจารย์ก็บ่เป็นหยังดอกมันจังสิได้ถูกเนาะ
ขออีผี ครับครับ ครับ ครับ
บ่แน่เด้งวดนี้
เพราะว่าคนเบิ่งเพิ่นสิบ่เข้าใจเพิ่นเคย
เนาะ
งวดนี้บ่แน่เด้ว่าเพิ่นเป็นอาจารย์เพิ่นอาจสิให้สามตัว
นะ ครับ ครับ เพิ่นก็เป็นอาจารย์ครับเพิ่นก็เป็นอาจารย์
ฮะ
เพิ่นก็เป็นอาจารย์คือกันครับ
ค่ะ
ไม่ตีนหรอก
อ๋อเป็นห้อย
อืม
ครับครับ โอ้บัด
นี่คักแล้วบัดนี้เนาะค่ะ
อ่า
คักแล้วเนาะค่ะเนาะอ้าย
หน้าจอไว้เลยนะครับผม
ครับ
บุญมีผีลานตมเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นอยากใส่คำว่าผีน่ะเพิ่นขัง
ถูกต้องแล้วบัดนี้
เพิ่นจังขังแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ทีลานตมนะครับผม
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ
ได้แล้วนะครับผมแนวทาง
916 เนาะค่ะเนาะ
ครับ
916ตัดออกก็เป็น
916 619นะครับผม
916 169นะคะ
กลับเอา
ตัดเอาเลยนะครับผม
ค่ะกลับเอา
ก็คือหมุนเอาเนาะนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ตัวเลขสวยมาก
ท่าน
16 19 69
เสียอาจารย์วงกลมอาจารย์ก็วงกลมนี่นะ69นะครับ
แคปหน้า
69
69โอ
จอ
บ่ค่ะ
ครับ
้อาจารย์เอาปากกาให้อาจารย์เนี่ย
โอ้เอาปากกาให้อาจารย์วงกลมนะ
ครับมาวงกลมกันนะครับ
69ว่าซั่นว่าพี่น้อง
69นี่ ถ้าสองตัววะครับ
อ่ะ อาจารย์ว่าถ้าสองตัวอาจารย์จะวงกลมให้ก็คือ
ครับ
มีทางเขาทางออก
69
ครับ
69นะคะท่านผู้ชม
69 นี่ก็หมายถูกความนะ69ครับ
โอ้เครื่องหมายถูกนำ
ครับ ครับเพราะมันฝันเมื่อคืนก็ฝันครับ
โอ้ฝันว่าจังไดค่ะ
โอ้ฝันว่าจังไดค่ะอาจารย์
อาจารย์เล่าสู่ FC ฟังนะค่ะ
ฝันว่าเรียกสิว่าตัวเก่า
เลขสิออกตัวเก่า
เลขสิออกตัวเก่า
เอาตัวเก่าไปของั้นมันไม่ได้
ตัวใดครับผม
966ไปขอตอนนี้จะได้966ครับ
966
ครับ
966
เอ้านั่น
ออกตัวเก้า 66 นะครับ
6699ก็เอ้า
ไปขอเมียจ้อย งวดว่ามันได้966ไหมครับมัน
ครับ
มาถือน้ำว่าบอกขอความฝันซีๆครับ
มันมาบอกซีซีมา
ครับแต่เพิ่นมาบอกซีๆแต่ว่าไปขอใน966ตัวอย่างงามครับงามมุ้ยมุกตีเลยตัวเลขครับ
จะเลขตรงกันเนาะค่ะ
เลขจะออกตัวเก้าเอง
ครับ มาเสียตัวออกตัวเก่าว่าซั่น ตัวเก่านี่คือเห็นตั้งแต่96เดี๋ยวมาขวามันได้ 96บ่
ค่ะ
96
ได้คิดว่าอยากให้เป็นเด้ มันให้เป็นออกมาจังได๋ล่ะบัด
ตัวเก่า 96
แต่ว่าคันเฮากลับหัวเก้ากับหกก็สามารถเป็น9966ได้เด้ค่ะอาจารย์
เรื่องมักเลย ครับครับได้คือเก่าครับ
ค่ะ
9966
สามารถ
แต่ว่า
169
เป็นได้เนาะค่ะ
ตัวเก่านี่
แต่
196 หรือว่า 66
ชัดเจนแล้วครับ
ว่าก็บ่น่าสิเป็น
หรือว่า 99
เก่า
699หรอก
ค่ะ
เพราะว่ามีสองตัวแล้วครับเนาะ
เป็นตัวเก่ามา
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณ 25 บาท
ครับ ว่าน่าจะเป็นก็โกแน่หรอกวะ
แต่ว่าอาจารย์มักตก69เนาะค่ะ 6996เนาะค่ะ
ครับพี่น้อง FC เบิ่งก่อน ครับ 6996ครับ
อาจารย์โค้งสุดท้ายนี่เพิ่นสิให้อีกคือเก่าบ่เพราะว่าอาจารย์ว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นมาบอกซีซีแหมค่ะ เพิ่นอันสิมีโค้งสุดท้ายอยู่บ่เพิ่น
อาจารย์ก็สิ มันเหลือหลายมื้อแต่ว่าอาจารย์ก็สิ นั่งมาหาอ้ายบุญมีอยู่หา
ค่ะ
อันยางาอยู่
ค่ะ
ผู้รักตมอาจารย์ก็สินั่งมาหาเพิ่นไปเข้าฝันอีกครับ
อ๋อ กะซั่นก็ท่าติดตามอีกเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ลูกหลานขอจับกล้องให้
เพราะว่าเมื่อนี่เพิ่นก็เมื่ออยู่บ้านนะครับเพิ่นก็ไปส่งอยู่บ้านนะครับ
บ่
ครับ
เอาพี่น้องนะคะก็เป็นตัวเลขของอาจารย์นะคะท่านผู้ชม
สรุปตัวเลขก็คือ 1169961
อาจารย์อยู่กับภูมิเนาะอยู่กับภูมิเพิ่นก็อยู่ย่างอ้อมบ้านอยู่ซั่นล่ะภูมิก็ได้ครับ
96
อ่ะเป็นแนวทางนะคะ
สรุปตัวเลขเนาะอาจารย์เนาะก็คือให้ตัวเลขตามนี้เลยแต่ว่าโค้งสุดท้ายนี้ก็ให้รอว่า
ครับ ครับ
อาจารย์จะได้เลขฝันอีกหรือเปล่าแม่นบ่ค่ะ
ครับ
เพราะว่างวดที่ผ่านมาบอกก่อนหวยออก44ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะโอเคพี่น้องสักสั้นก็คือตามนี้เด้อ
ครับ
ก็รอติดตามนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาตามตัวเลขให้อาจารย์น้อย ถ้าอาจารย์น้อยได้ตัวเลขก็เดี๋ยวแอดมินจะไปถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชม
เดี๋ยวอาจารย์จะโทรเข้าไปครับ
ค่ะเพราะว่าแอดมินได้หลายช่องท่านกะที่ได้มาถ่ายให้
ครับ
FC แต่ละ ช่องเพิ่นได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ
อาจารย์จะปฏิสรุปเข้าไปอีกว่าไปบอกมันก็จะหน่อยโตลงสิไหมครับโตเด่นๆครับ
ค่ะ
ถ้าตอนนี้มัน69เนี่ยเด่นนะครับ69ครับ
69